สวัสดีครับทุกคนวันนี้ อยู่กับ Bell Ksr นะครับผมวันนี้มีตากล้องโชคดีมากเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพามาดูเนี่ยว่า Exciter หกร้อยเก้าสิบ อาร์ นะครับผมได้ทำตามความฝันเมื่อปีที่แล้วที่ไม่ได้ทำนะครับเพราะเรื่องนั้นแหละแต่ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าระบบ เอ บี เอส อ่า อาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไมค์ขึ้นแล้วเพราะว่าผมมันต้องไปลบโค้ดที่ศูนย์ เค ที เอ็ม ก่อนนะเพราะตอนนี้รถมันยังติดโค้ดอยู่ก็คือรถอ่ะตอนนี้ต้องสตาร์ทแล้วก็ต้องให้ล้อหน้าหมุนเลยครับถ้าล้อหน้าไม่หมุนพอสตาร์ทแล้วรถต้องดับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่ามันอาการเป็นยังไงมาดูอันดับแรกครับ ที่ผมไปใส่มานะตอนนี้ก็คือราคาผมผมไม่แน่ใจทุกชิ้นนะครับเพราะว่า คือคือจ่ายไปนานมากแล้วแล้วมันมันจำไม่ได้ต้องไปย้อนแชทดูแต่ที่รู้ๆก็คือค่าแปลงค่าแปลงนะไม่รวมพวกปั๊มไม่รวมไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอ่ะเอาเอาไว้ค่าแปลงที่เป็นเกี่ยวกับมีเนียมค่าปาดกึงเชื่อมอะไรพวกเนี้ย หลายก็หลายหมื่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะปั๊มบนก่อนเลยปั๊มบนตัวนี้เขาจะเรียกกันว่าติดปากกันว่า Brembo อาร์ วัน นะครับ Brembo อาร์ วัน เลยตัวนี้เป็นเบอร์สิบห้าเป็นปั๊มติดรถของ เค ที เอ็ม Duke หกเก้าศูนย์ที่ผมซื้อมาเลยนะครับแล้วก็หยิบมาใช้ต่อนะแต่กระปุกนี้ต้องเปลี่ยนเป็นโบชาตรงนะครับตัวนี้ก็ เจ็ดแปดเก้าร้อยนะครับประมาณนั้นน้ำมันก็ Active นะครับอันนี้พี่เอเลี่ยนเป็นคนจัดการให้หมดเลยทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายก็ยังใช้เป็นคลัตช์น้ำมันเดิมของมากูล่านะครับของของ เค ที เอ็ม Duke ของมันเราหยิบมาใส่เลยนะครับไมค์ก็ยังเป็นของมันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างล่างดีกว่าเรามาดูด้านดูด้านซ้ายก่อนเลยนี่เพื่อนๆไม่ใช่ดิสนะ <laughs> อันนี้คือแผ่น เอ บี เอส หน้าเดิมของมันนะครับแต่ว่ามีสีหลุดนิดหน่อยเพราะว่าตอนที่ใส่ตอนนั้นมันชิดเกินพอมันชิดเกินเนี่ยเซ็นเซอร์ขูดครับเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรอย่าไปคิดเยอะนะครับฝั่งซ้ายล้อล้อเดิมเนี่ยก็ต้องปาดปาดทิ้งนะครับปาดทิ้งเพื่อใส่ spacer สร้างสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อยึดกับจาน เอ บี เอส นะครับถ้าถามว่าทำไม เอ บี เอส อยู่คนละฝั่งกับจานนะครับหนึ่งเลยเราไม่สามารถใส่ เอ บี เอส ฝั่งจานได้นะครับเพราะว่า จานเดิมของ เค ที เอ็ม Duke หกเก้าศูนย์ เครื่องตัวนี้ถ้าเราใส่แผ่น เอ บี เอส เข้าไปนะครับมันเป็นดิสซ้ายด้วยถามว่าเราใส่ดิสขวาได้ไหมจะใส่ก็ใส่ได้ครับแต่ว่าขนาดจานมันสามร้อยยี่สิบซึ่งมันใหญ่มากเราไม่สามารถใส่ได้แล้วก็จานผมว่าผมก็ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขายไปพร้อมล้อแล้วนะครับต้องนี้หมดเลย พวกนี้จะเป็นน็อตหน้าคมหมดเลยนะครับน็อตน็อตยึดอ่าเจ้า เอ บี เอส เนี่ยห้ารูนะครับส่วนในยึดยึดยึด spacer ก็ห้ารูเหมือนกันนะครับแล้วก็มายึดเจ้าเซนเซอร์ เอ บี เอส นะครับหนึ่งตัว นะครับส่วนกระบอกโช้คอะไรเนี่ยเรายังใช้เป็นของเดิม ของ Exciter อยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับฝั่งนี้จบฝั่งซ้ายไปนะครับมาดูฝั่งขวาส่วนฝั่งขวาก็ เราเลือกใช้จานเป็นขนาดสองร้อยหกสิบเจ็ดมิลนะครับเพราะจานเดิมเนี่ยมันสองสี่ห้านะครับจานของ Exciter เราใช้ แบบนี้พอจริงๆการที่เราจะใส่ปั๊มสี่ pot ตัวนี้นะครับถ้าเรา ใช้จานสามร้อยมิลนะครับมันจะไม่ต้องปาดล้อเลยนะเพื่อนๆจะเห็นไหมว่าจะมีการรอยปาดล้อถามว่าปาดทำไมก็คือตูดปั๊มมันใหญ่ครับ ตูดปั๊มมันใหญ่มันเลยชนแต่ถ้าคุณเลือกใช้สี่ pot ซิ่งนะครับถ้าเลือกใช้สี่ pot ซิ่งเนี่ยก็คือไม่ต้องปาดแม็กเลยครับเพราะว่าตูดมันเล็กกว่าแล้วก็ราคาสมมติอันเนี้ยอันนี้ หกพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นสี่ pot ซิ่งอ่ะมันประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับก็แสดงว่าเราต้องเสียเงินเพิ่มอีกสองเท่าตัวนะครับเราว่าเราใช้งี้เราตามงบเราดีกว่าเราว่าพอแล้วแค่นี้ก็พอนะครับ จานนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สี่พัน กว่านะครับเป็นจานน่าจะเวียดนามนะครับปั๊มนี่ หกพันห้าร้อย ส่วนขานี้ประมาณเก้าร้อยครับประมาณเก้าร้อยแล้วก็โช้คหน้านี้เซ็ตของ Pro Engine นะครับใช้สปริงอ่าของเวฟของเวฟนะครับแต่เป็นรุ่นมอเตอร์คอร์สนะครับซึ่งพอใส่สปริงลงไปในแกนนะครับมันจะโผล่ขึ้นมาประมาณ ห้า หก ห้า หก ข้อได้แล้วก็เสริมบูทล่าง ยี่สิบห้า มิลบูทบนอีกยี่สิบห้า มิลนะครับก็เลยทำให้โช้คหน้า มันเล่นตัวน้อยลงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้หม้อน้ำนะครับชนกับบังโคลนนะครับก็คือเซตรอบเดียวจบเลยนะครับแล้วก็สายล่างก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้นะครับก็หน้าหลังนะครับเฉพาะล่างนะ ประมาณรวมรวมหนอนด้วยก็ตกเกือบเกือบ สองพัน มีทอนนะครับประมาณนี้ ล้อหน้าก็ยังเดิมอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ลืมบอกครับว่าต้องปาดล้อเพื่อทำ spacer มายึดจาน ตัวนี้ด้วยนะครับจานมัน จานมันห้ารูนะครับ ต้องปาดล้อเหมือนกันแล้วก็สร้างบูชใหม่นะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวรอล้อทอง Racing Boy นะครับที่ทำเอาไว้นะเดี๋ยวค่อยใส่กัน นะครับส่วนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำ บี อาร์ ดี นะครับตัวนี้ก็ส่งหม้อน้ำเดิมที่เกิดอุบัติเหตุนะไปให้ทาง บี อาร์ ดี แล้วก็ขึ้นแต่ใช้เวลานานนิดนึงครับประมาณสองเดือนนะครับกว่าจะเสร็จนะแต่พอเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ หนาดีนะครับแต่ว่าเรื่องระบายความร้อนก็อาจจะไม่ดีเท่าของเดิมแต่ว่า เอาความทนทานดีกว่านะครับตอนนี้ถ้าเคยเคยถามถามเจ้าของนะครับถ้าซื้อก็ สี่พัน น่าจะต้องมีนะครับบวกลบเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ อ่าประมาณนี้จบไปส่วนไอ้พวกชิ้นดำพวกนี้ที่เกิดอุบัติเหตุปีแล้วผมยังไม่เปลี่ยนนะครับไว้เปลี่ยนชุดสีใหม่นะครับจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยตอนนี้ก็คือไว้เดิมไปก่อนอันไหนใช้ได้คือใช้ก่อนแต่ว่าอันนี้คือเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะมันแตกหายไปแล้ว นะครับสติกเกอร์เนี่ยเป็นของปีนี้นะครับแต่ว่าไอ้ชุดสีไม่ใช่ของปีสติกเกอร์นี้นะครับผมใส่ให้มันดูแบบนี้ได้ดูลับๆได้ดูตลกตลกดี <laughs> ส่วนคอท่อนะครับ เพิ่งไปเดินใหม่เลยนะครับอันนี้เดินจากเฮียชิงลาดพร้าวนะครับหรือว่า เอ็น เค ที Racing นะครับ เจ้าของท่อแบรนด์ Endurance นะครับถ้าใครเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับเก่าลงไปจนถึง แปดสิบ นั้นยังไงก็ต้องรู้จักครับแบรนด์นี้นะครับเพราะว่าผมก็ใช้มาก่อนเหมือนกันเพราะว่าท่อท่อรุ่นนี้ท่อสำนักเขาอาจจะทรงไม่สวยนะแต่ว่าใส่แล้วบอกแม่งรถแรงเลยอันนี้พูดจริงๆนะครับคนที่ยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักดีนะครับ เขาเดินออกมาปุ๊บยิงยาวเลยถ้าถามว่าทำไมยิงยาวแบบนี้การคายไอเสียนะครับมันจะลื่นที่สุดถ้าคอเก่าที่พีเอ็กเดินให้แต่ว่ามันก็โอเคมันใช้ได้ครับแต่ว่า อ่าองศาหักมันเยอะเกินมันเลยทำให้ไอเสียนะครับคายช้าพอคายช้าแล้วมาเจอปลายอั้นอีกนะครับมันเลยทำให้รถอั้นมากนะครับแต่ว่าพอ เดินคอท่อใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนจริงๆครับลองลอง test แล้วโอเคเลยขี่ในกรุงเทพนะคือเปิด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 ก็รู้เรื่องแล้วใช่ไหมตากล้อง
ยกล้อเลยครับ
<laughs> ไม่ยกเลยปลายก็เป็นปลายเดิมของ แซด เก้าร้อย นะครับไม่ผ่าไม่ผ่าไม่ผ่านะครับแล้วก็เรื่องสายเบรกนะครับหน้าหลังก็คือสายบนนะครับสายบนมาลงสายบนมาลง เอ บี เอส แล้วก็ เอ บี เอส มาลงปั๊มล่างแล้วก็ สายที่กระทุ้งไปลง เอ บี เอส แล้วก็ เอ บี เอส มาลงปั๊มหลังนะครับผมซื้อมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้านิ้วนะครับยาวมากโคตรยาวเลย นั่นแหละส่วนกระทุ้งเราใช้เป็นเดิมของ Exciter นะครับ ส่วนปั๊มหลังผมเลือกใช้เป็นของเดิม เค ดี เอ็ม Duke หกเก้าศูนย์ อาร์ แล้วก็มาเปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มามาพร้อมกับขาหลังเลยแล้วก็ขาหลังพาไปปาดกึ่งนะครับแล้วก็สร้างใหม่มาจับเพิ่มหนึ่งตัวแล้วก็มาจับเพิ่มตรงที่สวิงอาร์มอีกหนึ่งตัวนะปั๊มนี้ถ้าเบิกใหม่ก็ประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน ครับจากประเทศออสเตรียนะแต่ว่าถ้าขายกันเล่นๆมือสองก็ ห้าหกพัน เจ็ดพัน ต้องมีซึ่งปั๊มนี้ก็สภาพสวยสวยมากนะครับแล้วก็นี่หัวสายอีกอันนึงนะครับประมาณนี้แต่ว่าไอ้นี้แม่งไล่ลงไม่รู้หายไปไหนแล้วจะไม่ได้ส่วนจานหลังนะครับจานหลังเดิม Exciter เนี่ยมันประมาณสองร้อยมิลนะครับ เราไม่ใช้ใช้ไม่ได้เราก็เลยใช้เป็นจานเดิมหลังของ Exciter เอ้ยของ เค ดี เอ็ม Duke หกเก้าศูนย์ อาร์ นะครับตัวนี้มีความโตอยู่ที่สองร้อยสี่สิบมิลนะครับแล้วก็เป็น เอ บี เอส ลงไปเลยแล้วก็มี ปาดล้อนะครับเพื่อสร้าง spacer ยึดจานตัวนี้นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยก็ยึดครบหมดทุกอย่าง นะครับประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ อ่าอะไรอีกฝั่งนี้ส่วนฝั่งซ้ายนะครับไม่ไม่ทำอะไรเท่ากับว่าตอนนี้ผมมีล้ออยู่สองคู่นะครับก็คือล้อที่ไม่ได้ใช้ก็คือล้อที่เอาขึ้นมากรุงเทพหนึ่งคู่แล้วก็ล้อล้อทองใหม่หนึ่งคู่แล้วก็ล้อนี้อีกนะครับ แต่ล้อนี้ก็คือซื้อซื้อพี่พี่เอเลียนช็อปนี่แหละไว้ตั้งแต่เริ่มทำ Exciter คันนี้ตอนนั้นยังทำไม่เสร็จนะก็ซื้อตอนซื้อพี่เขาไว้น่าจะ สองพัน นะครับเมื่อประมาณ กันยาปีหกหกนะก็คือซื้อเอาไว้แต่ให้พี่ไว้ที่พี่เขาแล้วก็เสียตังค์สร้าง spacer แล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่นั่นเรื่อยๆนะครับก็เบ็ดเสร็จ น่าจะไม่ต่ำกว่า สามสี่ หมื่นนะครับค่าแปลงนะครับยังไม่รวมพวกปั๊มอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมัน ค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะนะครับแต่ว่าคือ รถถ้าเป็นรถ Honda รถ Yamaha หรืออะไรพวกนี้ที่เราเอาเครื่องไปวางกันนะครับคุณไม่ใส่ เอ บี เอส นะครับรถก็ขี่ได้บางทีถ้าโชคร้ายหน่อยก็ความเร็วอาจจะไม่ขึ้นแต่ไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับแต่ว่ารถ เค ดี เอ็ม นะครับมันเป็นรถที่ฉลาด พอเราไม่ใส่เซ็นเซอร์ นะครับหรือเซ็นเซอร์ขาดไปตัวเดียวรถเอ๋อเลยครับ มันเป็นรถที่ฉลาดมากคือมันต้องจับทุกอาการจากเซ็นเซอร์ทุกอย่างนะครับก็เลยต้องทำใจก็เลยต้องซื้อนะครับถ้าถามว่าเงินที่ผมวางเครื่องเนี่ยผมสามารถเอาไปซื้อเครื่องค่ายอื่นก็ได้แถมแรงกว่าด้วยถูกกว่าด้วยแต่ผมผมไม่อยากได้ครับผมอยากได้สูบเดียวผมเป็นคนชอบรถ torque เข้าใจไหมรถ torque ก็คือ เราใช้คันเร่งน้อยๆแต่ความเร็วไปเยอะแบบนี้เราเดินทางด้วยรอบต่ำๆนะครับมันขี่สบายสบายกว่านะครับ โช้คหลังตอนนี้ยังใช้เป็นเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนจริงๆใช้โช้คโช้คแต่งอยู่นะครับแต่ว่าผมถอดออกนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ก็ มีอะไรอีกตรงไหน ไอ้พวกแบตอะไรพวกนี้ก็ยังใช้เป็นแบต Dynavolt เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมนะครับถังน้ำมันเดิมนะครับถังน้ำมัน ห้าจุดสี่ ลิตรนะอันนี้อันนี้เป็นปลั๊กโค้ดของ เค ที เอ็ม นะครับมันอยู่คล้ายๆปลั๊ก Honda นะครับคล้ายๆกันปลั๊กที่ไว้เสียบช่องช่องแดงอะครับปลั๊กแดงไอ้ปั๊มปลั๊กเออปลั๊กแดงเลย
โค้ดเคไล
เออปลั๊กเออปลั๊กเคไลเออจำจำชื่อผิดเออนั่นแหละนะครับยังใช้นี่เป็นแบตนาโนเจลนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่าถ้าสตาร์ทรถแล้วคุณไม่ขี่ออกไปเลยนะครับ ไม่ให้ล้อหน้ามันหมุนนะเซนเซอร์ เอ บี เอส พอมันไม่จับปุ๊บรถมันจะดับเลยนะเดี๋ยวฟังดู อ่ะเดี๋ยวผมลงก่อน ดูนะ ดูนะเดี๋ยวมันจะดับหนึ่งสองสามสี่ห้า ดับ มันจะดับแบบนี้นะดูเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าโอเค ไม่ดับแล้วเนี่ยมันจะเต้นขึ้นโค้ด มันจะขึ้นโค้ดเตือนนะครับถ้าแบบนี้เราก็ งัดเกียร์ได้เลย เนี่ยก็คือไม่ดับแล้ว เนี่ยมันต้องไปแก้ที่ศูนย์ เค ที เอ็ม นะเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง ประมาณนั้น ประมาณนี้ครับก็จะดังดังนิดนึง <laughs> แต่มันเป็นท่อเดิมที่ไม่ผ่าไงครับผมเลยขี่แล้วเราสบายใจนะครับประมาณนั้นดีกว่าส่วนงบประมาณคันนี้นะครับ ก็เยอะแล้วผมไม่อยากไม่อยากนับแล้วก็ลองไปหาหาคำนวณเอาเองนะเครื่องเครื่องผมตัวนี้มันเป็นเครื่องตัว ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็น สามปีสุดท้ายแล้วที่เขาจะเลิกผลิตเพราะว่ามันผลิตถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับเรายี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับมันเป็นรถที่แบบ อ่า เขา เจ็ดร้อยซีซีกับราคา เจ็ดแสน นะครับถ้าซื้อสมัยนั้นแต่ผมซื้อมือสองมาราคาไม่ถึงนั้นหรอกครับคือ เจ็ดแสน เนี่ยคุณสามารถไปซื้อบิ๊กไบค์ตัวพันแล้วก็คุณเอาไปวิ่งสามร้อยได้สบายสบายแต่ เค ที เอ็ม ตัวนี้คุณเสียเงิน เจ็ดแสน แต่คุณได้ top speed แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยนะครับมันประมาณนั้นคือมันแพงนะครับรถมันถามว่ามันแพงอะไรรถมันแพงแพง option ครับ
เทคโนโลยี
แพงเทคโนโลยีหนึ่งลูกสูบนะครับหนึ่งร้อยสองมิลแต่ว่าสองหัวเทียนเป็น direct coil นะครับแล้วก็โช้คหน้าหลังเนี่ยเป็น ดับเบิลยู พี นะคุณคุณก็รู้อยู่แล้วว่าโช้ค ดับเบิลยู พี นะเป็นโช้คแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วนะสำสำหรับผมนะที่ผมหาข้อมูลมานะประมาณนั้นนะครับ ก็อะไร เค ที เอ็ม อะไรพวกนี้ยังยังมีเหลืออยู่นะครับยังยังขายขายเรื่อยๆนะครับก็ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ปรับโหมดได้ด้วยเดี๋ยวผมให้ดู ปรับโหมดได้มันจะมีรถมันจะมีอยู่สามโหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหม drive mode ก็คือมี sport street rain ตอนนี้เราอยู่ใน street ก็คือไว้ขี่สบายๆนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะซิ่งหน่อยก็ปรับไปข้างบนกดปุ่มค้างปุ๊บ อ่าเห็นไหมเป็น on on และเป็นสปอร์ตหรือว่าถ้าฝนตกอ่าถ้าปรับปรับโหมดเป็นโหมด rain นะครับเวลาคุณเจอ ฝนตกนะครับหนึ่งเลยระบบมันจะทำงานโดยการลดเปอร์เซ็นต์คันเร่งความไวให้ช้าลงนะครับเราลดแรงม้าลงนะครับนั่นก็คือเป็นระบบที่เขา safety ของมันแต่ถ้ามาเป็นโหมด street นะครับก็ความแรงอาจจะยังไม่สุดลดลดความไวเปอร์เซ็นต์คันเร่งแล้วก็ลดความแรงแรงม้าลงมาหน่อยๆแต่ถ้าคุณอยากจะเปิดในสนามหรือว่าซิ่งเต็มที่คุณเปิดสปอร์ตครับแรงม้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คันคันเร่งมาไวหมดเลยนะครับซึ่งรถนี้มันไม่มีสายคันเร่งนะครับมันเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับปั๊มติ๊กก็ใช้ปั๊มติ๊กของ เค ดี เอ็ม Duke มันด้วยนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันต่อไปแล้วครับสวัสดีครับ
'Cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck.